ข่าวสุดช็อกสะเทือนวงการบันเทิงจีน เมื่อชื่อของอวี้เหมิงหลง หรือที่แฟนๆทั่วเอเชียรู้จักกันในชื่อ Alan Yu ได้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในทันที หลังจากมีข่าวลือแพร่สะพัดว่าเขาได้จากไปแล้วสำหรับแฟนซีรีส์จีน ย่อมไม่มีใครไม่รู้จักอวี้เหมิงหลง เขาเป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงมากความสามารถ นักร้องเสียงดี และผู้กำกับดาวรุ่ง ผู้มีผลงานน่าจดจำมากมาย ใบหน้าที่หล่อเหลาราวกับเทพเซียน เสียงร้องที่ไพเราะและอ่อนโยน รวมถึงทักษะการแสดงที่มีเสน่ห์ของเขา ได้ฝังลึกอยู่ในหัวใจของแฟนๆ มาอย่างยาวนาน จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ข่าวเศร้านี้จะทำให้ทุกคนตกใจและเสียใจอย่างสุดซึ้ง อวี้เหมิงหลงเกิดเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พศ 1988 ที่เมืองเซินเจิ้น ประเทศจีน เส้นทางในวงการบันเทิงของเขาไม่ได้เริ่มต้นจากการแสดง แต่มาจากความหลงใหลในเสียงดนตรี ในช่วงต้นทศวรรษ 2010 ก่อนที่เขาจะโด่งดัง เขาได้อัปโหลดวิดีโอ cover เพลงบนแพลตฟอร์มของจีน และได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม ด้วยเสียงที่นุ่มนวลและเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณ แฟนๆจำนวนมากจึงตกหลุมรักการแสดงของเขา จากจุดนั้นเอง ประตูสู่วงการบันเทิงของอวี้เหมิงหลง จึงค่อยๆเปิดออก เขาได้เข้าร่วมการประกวดร้องเพลงชื่อดังอย่าง Super Boy ในปี 2013 ซึ่งทำให้ความสามารถทางดนตรีของเขาเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาคนทั้งประเทศ หลังจากนั้นเขาก็ได้ปล่อยเพลงของตัวเอง และค่อยๆ ได้รับการยอมรับในฐานะนักร้องมากขึ้น อย่างไรก็ตามจุดเปลี่ยนที่แท้จริงในอาชีพของเขาเกิดขึ้นเมื่อเขาก้าวเข้าสู่โลกแห่งการแสดง อวี้เหมิงหลงโด่งดังเป็นพลุแตก หลังจากนำแสดงในเว็บดราม่าสุดฮิต เรื่อง Go Princess Go ในปี 2015 ซีรีส์เรื่องนี้เป็นปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ ด้วยพล็อตเรื่องที่แปลกใหม่เกี่ยวกับการข้ามเวลาและมุกตลกที่สดใหม่ บทบาทองค์ชายเก้าผู้สง่างามและครุ่นคิดของเขาทำให้ชื่อเสียงของเขาพุ่งสูงขึ้นในทันที และใบหน้าที่หล่อเหลาเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็สามารถครองใจแฟนๆ ได้นับไม่ถ้วน หลังจากนั้นข้อเสนอให้แสดงซีรีส์ก็หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย และเขาก็ได้สร้างชื่อเสียงในฐานะนักแสดงที่มั่นคงยิ่งขึ้น ผลงานเด่นของเขาได้แก่ มหากาพย์ซีรีส์แฟนตาซีเรื่อง Eternal Love หรือสามชาติภพป่าท้อสิบหลี่ ซึ่งเขารับบทเป็นไป๋เจิน แม้จะไม่ใช่บทนำ แต่การแสดงของเขาในบทพี่ชายคนที่ 4 ผู้ภักดี ปกป้อง และสง่างามอย่างหาที่ติของนางเอก ก็สร้างความประทับใจให้ผู้ชมอย่างลึกซึ้ง เขาสามารถถ่ายทอดความสง่างามของเทพเซียนออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้เขายังได้แสดงในซีรีส์เรื่อง The Legend of White Snake หรือตำนานรักนางพญางูขาวในปี 2019 ซึ่งเขาได้รับความไว้วางใจให้รับบทสวี่เซียน ตัวละครเอกในตำนาน การแสดงของเขาในบทบาทชายหนุ่มที่อ่อนโยน เปี่ยมด้วยความรัก และซื่อสัตย์ต่อใบซูเจินอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ได้ใจแฟน ๆ ไปมากมาย ตอกย้ำชื่อเสียงของเขาในฐานะนักแสดงแถวหน้าที่สามารถแบกรับบทนำได้อย่างมีมิติและละเอียดอ่อน ข่าวการเสียชีวิตของอวี้เหมิงหลง ติดเทรนด์บนเวยโบและโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ในทันที แฟน ๆ ที่ตอนแรกไม่เชื่อข่าว ต่างพากันค้นหาการยืนยัน โดยหวังว่ามันจะเป็นเพียงข่าวลือที่โหดร้าย บางคนตกใจจนพูดไม่ออก บางคนปฏิเสธที่จะเชื่อ และบางคนถึงกับสวดภาวนาให้ข่าวนั้นเป็นเรื่องโกหก แต่เมื่อเวลาผ่านไปแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือต่างๆ และในที่สุดแถลงการจากต้นสังกัดของเขา ก็เริ่มยืนยันว่าข่าวร้ายนี้เป็นเรื่องจริง การจากไปของอวี้เหมิงหลงนั้นกระทันหันอย่างยิ่ง และสร้างความเสียใจให้แก่ผู้คนจำนวนมาก เขามักถูกมองว่าเป็นภาพลักษณ์ของสุขภาพที่ดีและพลังบวก แฟนหลายคนโพสต์ message ซึ้งๆบนโซเชียลมีเดีย บางคนเล่าย้อนความทรงจำที่ตกหลุมรักการแสดงของเขาครั้งแรกใน Go Princess Go บางคนนึกถึงเสียงนุ่มนวลของเขา เวลาที่เขาร้องเพลงบัลลาดโรแมนติก หลายคนยังอัปโหลดรูปภาพและคลิปวิดีโอจากฉากในซีรีส์ของเขา เพื่อเป็นการไว้อาลัยครั้งสุดท้าย รอยยิ้มและแววตาที่อ่อนโยนของเขาเต็มไทม์ไลน์ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สาธารณชนมีต่ออวี้เหมิงหลง นอกจากแฟนคลับแล้วเพื่อนนักแสดงหลายคนก็ออกมาแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง นักแสดงหลายคนที่เคยร่วมงานกับเขา ได้แบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับนิสัยที่ถ่อมตน และจิตใจดีของอวี้เหมิงหลง เบื้องหลังกองถ่าย พวกเขาระลึกถึงการที่เขามักจะนำพลังบวกมาสู่กองถ่ายเสมอ เป็นมิตรและให้ความเคารพต่อทีมงานทุกคน ตั้งแต่ผู้กำกับไปจนถึงทีมงานสนับสนุน และยังคงความเป็นมืออาชีพในระดับสูงสุดเสมอ บางคนถึงกับบอกว่า อวี้เหมิงหลงเป็นคนที่ไม่เคยแสดงความโกรธเลย เขามักจะมีรอยยิ้มที่อ่อนโยนอยู่เสมอ และทำให้ทุกคนรอบข้างรู้สึกสบายใจ การสูญเสียบุคคลอย่างอวี้เหมิงหลง ได้ทิ้งช่องว่างขนาดใหญ่ไว้ในวงการบันเทิงจีนอย่างไม่ต้องสงสัย เขาไม่ใช่เพียงนักแสดง แต่ยังเป็นนักดนตรีและผู้กำกับที่มีความฝันและศักยภาพมหาศาล หลายคนเชื่อว่าเขาจะสามารถไปได้ไกลกว่านี้มากกว่าอีก หากเพียงแต่เวลายังให้โอกาสเขา แต่โชคชะตากลับมีแผนอื่น และเราทำได้เพียงยอมรับความจริงว่าเขาได้จากเราไปแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นผลงานของอวี้เหมิงหลงก็ยังคงอยู่ตลอดไป ซีรีส์ของเขาจะยังคงถูกเปิดดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยแฟนๆทั้งเก่าและใหม่ เพลงของเขาก็ยังคงถูกเปิดฟัง มอบความปลอบใจและความงดงาม และรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ของเขาจะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของผู้ที่ชื่นชมเขาตลอดไป บางทีการจากไปของเขาอาจทำให้ผู้คนยิ่งซาบซึ้งและจดจำคุณูปการทั้งหมดที่เขามีต่อวงการบันเทิงมากขึ้น เขาจะถูกจดจำในฐานะนักแสดงที่มีสีสันเป็นเอกลักษณ์ นักดนตรีที่มีเสียงอันไพเราะ และบุคคลที่ถ่อมตนและใจดี หลายคนเริ่มย้อนรอยเส้นทางชีวิตของอวี้เหมิงหลง ตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพจนถึงบั้นปลาย หลายคนเน้นย้ำว่าการเดินทางของเขาเต็มไปด้วยการทำงานหนักและอุตสาหะ เขาไม่ใช่นักแสดงที่ประสบความสำเร็จในชั่วข้ามคืน เขาใช้เวลานานในการสร้างชื่อเสียง ผ่านการคัดเลือกนักแสดงมากมาย และเผชิญกับความยากลำบากในวงการบันเทิงที่มีการแข่งขันสูง
แต่ด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้าและพรสวรรค์อันโดดเด่น เขาก็พิสูจน์ตัวเองได้สำเร็จว่าคู่ควรจะเป็นหนึ่งในนักแสดงชั้นนำ ที่น่าสนใจคือ แม้จะมีชื่อเสียงโด่งดัง อวี้เหมิงหลงก็ไม่เคยลืมรากเหง้าของตนเอง ในบทสัมภาษณ์หลายครั้ง เขามักจะเล่าว่าครอบครัวเป็นแหล่งพลังใจที่สำคัญที่สุดของเขาเสมอมา เขามักจะกล่าวว่าความสำเร็จของเขาไม่ได้มาจากความพยายามของเขาเพียงคนเดียว แต่ยังมาจากการสนับสนุนที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากพ่อแม่และคนใกล้ชิด เราคงได้แต่จินตนาการถึงความโศกเศร้าที่ครอบครัวของเขาต้องเผชิญหน้า แฟนคลับผู้ภักดียังจดจำบุคลิกที่ถ่อมตนอย่างสุดซึ้งของเขาได้เป็นอย่างดี ต่างจากคนดังคนอื่นๆ ที่อาจหลงระเริงไปกับความเย่อหยิ่งหลังมีชื่อเสียง เขายังคงรักษาท่าทีที่ติดดิน เขายังมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนๆ อย่างเป็นกันเอง ไม่ว่าจะผ่านงานแฟนมีตติ้ง โซเชียลมีเดีย หรืองานอีเวนต์สาธารณะ แฟนคลับหลายคนแสดงความชื่นชม ที่เขาใช้เวลาอย่างจริงใจ ในการรับฟัง ทักทาย และแม้แต่เพียงแค่ยิ้มให้อย่างจริงใจ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ทำให้แฟนๆ รู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า และเสริมสร้างความผูกพันระหว่างไอดอลกับแฟนคลับให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น การจากไปอย่างกระทันหันของดวงดาวมักจะทิ้งบทเรียนไว้ให้เราเสมอ ชีวิตนั้นบอบบางและสั้นนัก และเราไม่มีทางรู้เลยว่าเวลาของเราจะมาถึงเมื่อไหร่ อวี้เหมิงหลงที่ดูแข็งแรงและเต็มไปด้วยพลังงานเสมอมา ในที่สุดก็จากไปอย่างเร็วกว่าที่ใครจะคาดคิด สิ่งนี้ย้ำเตือนให้เราทุกคน ทนุถนอมทุกช่วงเวลา รักคนรอบข้างในขณะที่เรายังมีเวลา และมุ่งมั่นทำสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตนี้ บัดนี้เมื่อชื่อของอวี้เหมิงหลงถูกเอ่ยถึง สิ่งที่นึกถึงไม่ใช่เพียงนักแสดงหนุ่มรูปงาม แต่เป็นมรดกอันยิ่งใหญ่แห่งความอ่อนโยน และศิลปะที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง เรื่องราวของเขาจะยังคงอยู่ในความทรงจำและความรักในศิลปะของเขาจะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อไป แม้ร่างกายของเขาจะจากไป แต่จิตวิญญาณของเขาจะยังคงอยู่กับแฟนคลับผู้ภักดีตลอดไป ลาก่อนอวี้เหมิงหลง ขอบคุณสำหรับเสียงหัวเราะ น้ำตา และความอบอุ่นที่คุณมอบให้ผ่านหน้าจอและบทเพลง วงการบันเทิงได้สูญเสียดวงดาวไปหนึ่งดวง แต่สวรรค์ได้แสงสว่างดวงใหม่ ขอให้สันติสุขและความสงบจงสถิตอยู่กับคุณ ในการเดินทางนิรันดร์